สวัสดีครับ วันนี้ช่องภูผาเมยนะครับ จะมารีวิวนำความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราลืมนะครับ ข้ออุดตัวครอบนะครับ พี วี ซี ถ้าหากเราลืมซื้อนะครับ หรือทำหาย เราอยากให้งานเสร็จ เราจะทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าหากเรานะครับลืมข้ออุดตัวอุดนะครับ ตัวครอบ พี วี ซี ขนาดสี่หนนะครับ หรือหนึ่งนิ้วนะครับ เราก็ตัดท่อขนาดนั้นแหละนะครับ มาประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ สั้นก็ไม่ดีนะครับ ทำยาก แล้วเราก็เอามานะครับ เอาไปลนไฟนะครับ ทางนี้เราจะเป็นตัวข้อต่อนะครับ อีกทางหนึ่งเราก็จะเอาไม้ทับนะครับ เวลาไปลนไฟแล้วให้มันอ่อนนิ่มนะครับ เราก็เอาไม้มาทับไว้ มันก็จะอยู่ตัวนะครับ เวลาเอาไป ลนไฟนะครับ เอาไฟอ่อนๆนะครับ หลีไฟอ่อนๆนะครับ หลีอ่อนๆ แล้วท่อ พี วี ซี จะนิ่มนะครับ นิ่มแล้วเราก็เอาไม้หรือ ท่อ พี วี ซี ขนาดเท่ากันนี่แหละ เอามาทิ่มเข้าไป ให้หลวมๆหน่อยเพื่อจะเป็นข้อต่อได้ง่าย แล้วอีกนะครับ อีกทางก็เหมือนกันครับ ใช้ไฟอ่อนๆเหมือนกัน หมุนให้รอบๆ ใช้ไฟอ่อนๆเหมือนกัน ง่ายไหมครับ ถ้าหากเราลืมนะครับ มันก็ ง่ายนะครับในการทำ เราอยากให้งานเสร็จ เรา ไม่ต้องซื้อหาอีกนะได้เหมือนกันนะครับ พอได้แล้วเราก็ไม้ทับลงนะครับ มันนิ่มแล้วไม้ทับลง ทิ้งไว้นิดหน่อยนะครับ มันก็เย็นแล้วล่ะ ไม่นานนะ ไม่ถึงสิบนาที ห้านาทีมันก็อยู่ตัวแล้ว พออยู่ตัวแล้วก็ง่ายอีก อยู่ตัวแล้วเราก็เอาไม้ออก เอาไม้ออกมา ใส่กาวนะทีนี้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใส่กาวนะครับ เราใช้ได้ เอากาวหยอดใส่นะครับ เพื่อจะให้น้ำไม่หยุดนะครับ นี่แหละครับ ทุกคนทำได้นะครับ ถ้าหากคลิปของเรานะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ติดตามนะครับ เราจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ มานำเสนอท่านไม่ขาดเลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่ พลาดคลิปดีๆของเรานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ